สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำในส่วนของคลิป random นะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆ กับหัวข้อ random ในวันนี้นะคะ มาในหัวข้อเอ่อข่าวดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก แปด วันนะคะ ข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก แปด วันจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาชมมาฟังกันนะคะ ในคลิปนี้ใครสนใจดูดวงนะคะ จองคิวได้กับแอดมินนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจตะกรุดเสริมดวงนะคะ อันนี้ที่ใบเตยใส่อยู่ก็จะเป็นแม่ลักษมีบวกจี้โอมนะคะ ตะกรุดเสริมดวงนะคะ น้องแหวนนะคะ เสริมดวงนะคะ อันนี้เป็นน้องเขียวเหนียวซับนะคะ อันนี้เป็นอมนพเก้าแล้วก็จะมีช่อมะกอกนะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้ในเพจนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ กับหัวข้อข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก แปด วัน จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปชมไปฟังกันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาดูกันเลย ใช้สองใจทาโร่ ในการสแกนจิตสแกนใจให้กับคุณนะคะ ข่าวดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก แปด วัน จะเป็นเรื่องอะไรนะคะอ่ะสองใบแรกออกมาแล้ว เป็นไพ่ไม่สมบูรณ์กับไพ่ ที่พักผ่อนคลาย เออ นี่สองใบนี้ คือหนึ่งแหละ ชีวิตของเราเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ได้แบบสมบูรณ์พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ว่า มันจะอยู่ในจุดที่เราเองจะรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ สบายกาย สบายใจ ผ่อนคลาย รู้สึกดี รู้สึกพึงพอใจกับชีวิตน่ะ ถึงจะไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีเงินเป็นสิบ สิบล้าน ยี่สิบล้าน ร้อยล้าน แต่เราก็มีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่เราพอใจ คุณอาจจะ มีความสุขกับการอยู่กับสวน อยู่กับผัก อยู่กับต้นไม้ใบหญ้า อยู่กับน้องหมา น้องแมวแบบนี้นะคะ มันเป็นลักษณะนั้นนะ แล้วก็อีกใบหนึ่งขึ้นมาเป็นโอกาสนะคะ ข่าวดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก แปด วันก็คือโอกาสใหม่ๆจะเข้ามา คำว่าโอกาสในที่นี้ก็คือมันอาจจะไม่ได้เป็นโอกาสที่มันว้าวมาก แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสดีๆที่ทำให้เราได้ใช้ความรู้ความสามารถของเรา ความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยนะคะ เอาไปต่อยอดอาชีพหรือเอาไปต่อยอดสิ่งที่มีอยู่เนี่ยให้มันเติบโตให้มันพัฒนาต่อไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวดีๆที่สำคัญนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก แปด วันก็คือจะมีโอกาสนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่เปิดทางเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เราจะรู้สึกพอใจกับชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม อ่ะดูต่อนะ ดูต่อนะ ออกแนวอ่านไปเรื่อยๆนะคะ เล่าไปเรื่อยๆนะ อ่าเพื่อนกันตลอดไปอ่าบางคนเนี่ยได้เจอกับเพื่อน ได้เจอกับกัลยาณมิตรนะคะ มีเพื่อนๆเนี่ยแวะมาหา หรืออาจจะมีข่าวดีจากเหล่าเพื่อนๆนะคะ พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราเนี่ยส่งข่าวดีๆให้กับคุณนะคะ หรือเราเองอาจจะรู้สึกว่าเอช่วงนี้อยากจะเจอเพื่อนแล้วก็ได้เจอ ซึ่งมันก็เป็นความสุขทางใจเป็นข่าวดีๆที่เราอาจจะไม่ได้เจอกับเพื่อนนานแล้วห้าปีสิบปีแล้วเราได้เจอกันอ่ามันก็เป็นข่าวดีๆก็ได้นะคะสำหรับบางคนคือ เพื่อนกับคุณเนี่ยอยู่ไกลกันทำงานคนละที่กันไม่ค่อยได้เจอกันเลยก็มีโอกาสที่คุณกับเพื่อนจะได้เจอกันนะคะในแปดวันนี้หรือว่าอาจจะได้ติดต่อกันได้โทรได้วิดีโอคอลได้แชทคุยกันก็ได้หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะมันก็จะรู้สึกแบบใจพองโตใจฟูๆอ่ะมันจะรู้สึกสบายใจเนาะ อ่ะดูต่อดูต่อ ตะวันทอแสง ปังมากนะคะใบนี้ก็คือไพ่เดอะซันนะคะเป็นสัญญาณดีๆบางอย่างนะคะที่เราอาจจะรอมานานแล้วนะทีนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการเชื่อมรอยต่อหรือจิ๊กซอว์นะคะที่จะเอามาเติมตรงนี้ให้มันเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าตะวันทอแสงไพ่ใบนี้เป็นเดอะซันเนาะมันก็เป็นเหมือน แสงของวันใหม่เป็นโชคดีเป็นความสุข เป็นโอกาสเป็นความสำเร็จเป็นชื่อเสียงเงินทองก็ได้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกแปดวันคืออะไรชื่อเสียงโอกาสประตูบานใหม่นะคะความสดใสความสว่างไสวเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเรานะคะเราจะรู้สึกว่าเราพอใจเรายินดีต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตแล้วเราก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอ่านะ อ่ะมีอีกมีอีกนะคะมีอีกมีอีกอ่านไปเรื่อยๆ กรง จะมีอิสรภาพเกิดขึ้นกับคุณนะคะบางท่านเนี่ยรู้สึกว่า เราติดอยู่ในความคิดติดอยู่ในสถานการณ์ติดอยู่ในความรู้สึกที่มันเป็นความกังวลเป็นความเครียดเป็นความไม่สบายใจก็ได้ตรงนี้เนี่ยนะคะ มันเหมือนถ้าเราอยู่กับความคิดนี้มาสักพัก อยู่กับความรู้สึกนี้มาสักพักคุณจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปนะ นะพี่เสือที่อยู่ในกรงเนี่ยนะคะเขาจะได้รับอิสรภาพ จะมีอิสรภาพเกิดขึ้นแล้วนะคะ ดาวบริวารแล้วก็ด้วยรักและผูกพันไพ่ Love ขึ้นมาอุตะ ไพ่จะบิน The Love ขึ้นมา Love ขึ้นมานะคะเป็นความรัก เป็นความสบายใจนะคะในอีกแปดวันเนี่ยเป็นความรักเป็นความสบายใจ เป็นความรู้สึกดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ อยู่ในห้วงอารมณ์ของความขุ่นมัวอยู่ในห้วงอารมณ์ของความไม่สบายใจนะคะวันนี้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือคุณจะสบายใจขึ้นมันจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ทุกข์ไม่สุขเป็นความชิลๆเป็นความสบายๆที่ที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในอีกแปดวันที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรหนึ่งโอกาสสองความสมหวังความสำเร็จสามนะคะอาจจะได้ติดต่อสื่อสารได้เจอกับเพื่อนเจอกับมิตรเจอกับคู่รักเจอกับคนรักที่ไม่ค่อยได้ติดต่อที่ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้คุยกันแล้วแล้วก็หลุดพ้นนะคะจากความรู้สึกที่มันเป็นกรงที่ขังเราเอาไว้ทำให้เรารู้สึกไม่ดีเราจะหลุดพ้นจากตรงนี้แล้วเราจะรู้สึกสบายใจขึ้นนะเป็นความสบายใจที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกแปดวัน เนาะทีนี้เราไปดูเพิ่มอีกสักสำรับก็แล้วกันก่อนจะจบคำทำนายในวันนี้นะคะมาคลิปละห้านาทีมาคลิปละสิบนาทีแต่ก็เป็นคลิปที่อยากจะให้เพื่อนๆนี่มีพลังงานดีๆนะคะเจอหน้าค่าตากันบ้างจะได้ไม่ลืมกันเนาะส่วนใหญ่ก็จะทำคลิปเห็นมือไม่ค่อยเห็นหน้านะคะอ่ะใช้สำรับนี้ต่อก่อนจะจบคำทำนายนะคะ ลมเริ่มมาแล้วหลังจากที่ร้อนอบอ้าวทั้งวันนะคะ ใช้ไพ่พระแม่กวนอิมในการส่องในการสแกนให้กับคุณนะ เปิดไพ่ใต้ต้นมะขามเทศ <laughs> นะบางวันอยู่ใต้ต้นมะม่วงบางวันอยู่ใต้ต้นลำไยนะคะ อ่าดูกันสามใบ หนึ่ง สอง สาม ใบแรกนะคะความเห็นแก่ตัว ใบต่อมา การยึดติด แล้วก็ใบต่อมามีอุปสรรคเป็นคีย์ที่ไม่ได้อยากได้ยินเลยใช่ไหมคะเป็นคีย์เป็นกุญแจบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้อยากได้ยินเลยนะคำว่าอุปสรรคเนี่ยหรือไม่ได้อยากได้ยินเลยนะกับเรื่องของการเห็นแก่ตัวแน่นอนว่ามันเลี่ยงไม่ได้หรอกที่เราจะเจอกับสถานการณ์เหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ดีที่คุณเจออยู่เนี่ยเราไม่ได้อยากได้ยินเราไม่ได้อยากเจอแต่ถามว่าเราเจอแล้วเนี่ยเราจะตั้งรับมันยังไงเราจะเราจะรับมือกับสถานการณ์ตรงนี้ได้ไหมก็ต้องก็ต้องตอบว่าคุณคุณแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้คุณรับ เอ่อคุณรับ ข้อมูลบางอย่างมาแล้วคุณจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจถ้าเรารู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยใบเตยมองว่าคุณก็สามารถเคลียร์ตรงนี้ไปได้นะคะเออไพ่อุปสรรคขึ้นมาเนาะ ก็เป็นช่วงเวลาที่แน่นอนว่ามันเลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะแบบ ที่จะเจออุปสรรคมันเจออยู่แล้ว แต่ว่าเจออุปสรรคแล้วเราจะมีสติไหมอันนั้นอีกเรื่องนึงซึ่งใบเตยมองว่าคุณมีสติแน่นอนนะคะในการแก้ไขในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะเพราะว่าเราเองก็ภาระค่อนข้างเยอะภาระค่อนข้างหนักเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมวันนี้นะคะตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเอ่อ เหมือน มีเรื่องวุ่นวายนะไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการติดต่อประสานงานคือเราเนี่ย เจออุปสรรคในการติดต่อมาก็เยอะเหมือนบางทีไปขอความร่วมมือก็ไม่ได้รับความร่วมมือไม่ได้รับการช่วยเหลือไม่ได้รับการแก้ไขปัญหานะคะซึ่งมันก็ไม่ใช่เวลาที่ดีเนาะที่เราจะไป เขาเรียกว่าอะไรเร่งเร่งให้มันเคลียร์ได้เลยคือต้องรอจังหวะนะคะมีจังหวะที่ต้องเข้าไปคุยเข้าไปพูดแล้วทุกอย่างมันจะลงตัวเองนะคะอะไรที่มันเป็นอุปสรรคถ้าคุณพยายามคุณเอาชนะมันได้แน่นอนนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะไกด์กับคุณนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าชีวิตแบบสวยงามราบเรียบเลยก็ไม่ใช่มันก็มีอุปสรรคบ้างมันมันมีเข้ามาบ้างอยู่แล้วนะคะอ่ะขอสองใบอีกสักสองใบสิ เนี่ยความยินดีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เอาเป็นว่าคำอธิษฐานหรือคำขอของเราเนี่ยที่เราร้องขอไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาลจะสำลิดผลจะสำเร็จนะคะตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็จะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้ก็เป็นข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกแปดวันนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขมีแต่ความสบายใจเกิดขึ้นแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปวันนี้ขอบคุณมากๆที่ฟังจนจบคลิปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย